ถุงมือที่กันน้ำกันหิมะ กันฝน แล้วก็เล่นโทรศัพท์ได้ บางคนติดปัญหาถุงมือที่แบบกันหนาวก็จริงแต่ว่ามันใหญ่เทอะทะมันทำอะไรลำบากหยิบจับนู่นหยิบจับนี่ลำบาก อันนี้ก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาถุงมือไปเที่ยวต่างประเทศดีๆหรือว่าเดินป่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ สวัสดีครับ ผมพล The Puffin House นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวถุงมือกันน้ำกันลมกันหิมะ ชื่อแบรนด์ว่า DexShell นะครับสำหรับใครที่หาถุงมืออยู่หรือว่าต้องการไปเที่ยวต่างประเทศที่มีความหนาวมีหิมะตกอะไรเงี้ยครับหรือใช้เที่ยวในไทยเดินป่าปกติก็ได้ครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเป็นรุ่น Ultralite นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษขึ้นมาก็คือมันจะยืดหยุ่นได้สี่ทิศ มันจะมีความยืดกว่าชาวบ้านเขาของทุกรุ่นนะครับ รายละเอียดต่างๆ เรามาเริ่มกันที่ทีละจุดเลยนะครับสำหรับผ้าด้านนอกของเขานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าถุงมือของ DexShell จะมีผ้าถึงสาม layer นะครับ layer แรกก็จะเป็นผ้าด้านนอก อันนี้นะครับ ผ้าด้านนอกก็จะเป็นผ้า polyamide ผสมกับโพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้า polyamide ก็คือผ้าไนลอนที่เรารู้จักกัน ผ้าด้านนอกก็จะผสมเป็นผ้ายืดนิดหน่อยนะครับ เป็นใยสังเคราะห์ที่สามารถยืดหยุ่นได้ ผสมกันสามตัว ส่วนชั้นกลาง ชั้นกลางก็จะเป็นเทคโนโลยีของ DexShell นะครับ DexShell ก็จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Polymer Membrane นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่กันน้ำในส่วนของพื้นชั้นกลางนะครับ แล้วมาดูของ insole ด้านในของถุงมือตัวนี้ครับ insole ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูใกล้ๆ นี่ครับ ในส่วนด้านในก็ผิวสัมผัสนุ่มสบายนะครับ เป็นผ้าโพลีอะไมด์กับผสมโพลีเอสเตอร์นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้เดินป่าทั่วไปเดินป่าไทย หรือว่าใช้สำหรับปีนเขาปั่นจักรยานได้หมดเลยครับ ตัวนี้มาดูจุดสำคัญอีกสองจุดนะครับ จุดแรกเลยก็คือนี่ครับ ถ้าสังเกตก็จะมีแผ่นซิลิโคนหุ้มมาให้นะครับ อันนี้ก็ช่วยเรื่องการยึดเกาะได้ดีครับ เป็นซิลิโคน แล้วส่วนของนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ อันนี้สามารถ touch screen โทรศัพท์ได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ถุงมือแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย จะได้ไม่ต้องถอด อันนี้ถือว่าสะดวกมาก เขาจะให้มาสองนิ้วเป็นชี้กับโป้ง ทั้งสองข้างเลยนะครับ เราไปดูกันอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งมีชื่อว่า Drylite นะครับสำหรับตัวนี้จะมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านนอกของเขาก่อน ด้านนอกของเขาก็จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกัน แล้วก็เป็นโพลีอะไมด์โพลีอะไมด์ก็อยู่ด้านใต้อุ้งมือนะครับ ด้านใต้อุ้งมือ ตัวนี้ก็จะมีซิลิโคนกันแรงเสียดทานแล้วก็การจับมาให้นะครับเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวทัชสกรีน สอง นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ แต่ตัวเนี้ย ความพิเศษของเขาก็คือกันหนาวกันหิมะได้ดี เพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของ Merino Wool นะครับ Merino Wool ก็คือขนแกะที่ทำให้เราระบายอากาศได้ดี แล้วก็เพิ่มความอุ่นในตัวนะครับ Merino Wool จะอยู่ส่วนด้านในของตัวถุงมือนะครับ เป็นขน Merino Wool นี่จะอยู่ใน insole ด้านใน เป็นขนนุ่มๆสำหรับใครที่เป็นสายเดินต่างประเทศ เที่ยวเมืองหนาวอะไรเงี้ยครับ ก็พกถุงมือคู่เดียวจบ เพราะว่าใส่ได้ซ้ำๆมันไม่ทำให้เกิดแบคทีเรียได้ง่ายนะครับ ยับยั้งแบคทีเรียนั่นเองก็ สามารถใช้ได้ยาวนานนะครับสำหรับส่วนของตัว Drylite นะครับ จะมีสองสีก็คือจะเป็นสีดำตัวนี้ และอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี camo สี camo ผมมองว่าค่อนข้างเท่แบบเป็นลายกิ่งไม้ เป็นลายที่ collab กับเรียวทีนะครับเรียวทีก็ทำหลายแบรนด์มา เป็นลายกิ่งไม้เท่ๆก็ใส่เป็นแฟชั่นได้นะครับ ใครที่ชอบแบบลายแปลกๆ ลายแบบลายพรางอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ได้ ส่วนของข้อมือนะครับ ข้อมือของเจ้าตัวเนี้ย Drylite อ่ะมันจะมีส่วนที่เขียนว่า DexShell เป็นเหมือนผ้ายืดมาให้ ทำให้กระชับมือ ถ้าสมมติว่าน้ำมันกระเด็นหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เข้าด้านของปลายได้ง่ายนะครับ มันจะเข้าน้ำมันจะเข้าได้ยากขึ้น ก็สำหรับราคา เจ้าตัว Ultralite สองจุดศูนย์ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง นี่ครับ แล้วก็สำหรับราคาของ Drylite นะครับ Drylite ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท โอเค ทั้งสองสีเลยนะครับ และสำหรับการวัดไซส์นะครับ วัดไซส์ถุงมือตอนนี้จะมีไซส์ M กับ L นะครับ ถ้าเราวัดไซส์มือว่าวัดที่บ้านว่าจะซื้อถุงมือไซส์ไหนดีอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถวัดได้โดยวิธีการก็เริ่มตั้งแต่ นี่นะครับ ดูมือผม เริ่มแต่ข้อมือตรงนี้ไปถึงปลายสุดนะครับ ไซส์ M ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองเซนติเมตรถึง ยี่สิบสาม นะครับ ถ้าไซส์ L ก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ โอเค ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากลองวัดไซส์แล้วก็ลองสั่งซื้อทางออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการดูแลรักษานะครับ แน่นอนว่า ถุงมือที่กันน้ำประสิทธิภาพดีและดูบางขนาดนี้ก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาที่ค่อนข้างจุกจิกนิดนึงนะครับ ก็เรียกว่าใส่ใจเขาแล้วมันจะ ยืดระยะการใช้งานได้มากขึ้น วิธีการดูแลก็คือ หนึ่ง เราไม่ควรรีดเออไม่มีใครจะมารีดถุงมืออยู่แล้วก็ไม่ต้องรีดนะครับ แล้วก็วิธีการที่สองก็คือห้ามซักแห้งนะครับ ห้ามซักแห้งห้ามอบที่มีความร้อนสูงๆนะครับทำให้ตัวไอ แผ่นชั้นกลางครับ มันจะทำให้เสื่อมสภาพ เพราะว่ามันค่อนข้างบางแล้วพอมันเสื่อมอย่างเงี้ย โอกาสที่น้ำจะเข้ามันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยเลี่ยงการซักแห้งออกไป แล้วก็จุดที่ ไม่ซักแห้งทำไงก็คือตากไม้แขวนจนแห้งปกติได้เลยครับ ตากไม้แขวนจนแห้ง หรือว่าซักอุณหภูมิที่ ต่ำกว่า สี่สิบ องศาลงไปก็จะดีมากนะครับ สำหรับรีวิวถุงมือทั้งสองรุ่นของ DexShell นะครับ แล้วก็รีวิวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเท่านี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ